เครื่องมือเราอยู่ช่องทางไหน
เครื่องมืออยู่ร้อยล้านเพิ่งมาติดตั้งเมื่อไม่นานมานี้ครับ
อยู่บ
อยู่ด้านล่างเลยครับอยู่ตรงห้องทาง
นดอย นั่นแหละอยู่บนดอยใช่ไหมไม่ได้เข้าไปจนชิดช่องทางใช่ไหม
ครับ ไม่ชิดครับ
อยู่ประมาณอยู่ก่อน
ครับ
นี่เป็นข่ายเส้นทางเหรอปะ
เป็นแนวชายแดนครับ
ไม่ได้
อ๋อปะเป็นเส้นเดินครับ
เอ อเส้นเดินที่เดินลาดตระเวนใช่ไหม
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ
ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าเออ
ก็พี่ก็ว่าห้า ห้าก็สี่แถวก็80,000
เท่าไหร่สรุป
เดี๋ยวเอาชัวร์ด้วย
มันไม่ใช่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า 10,000 20,000
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สาม สี่ห้า
ห้า ห้าห้า
แกะแม่งหมดเลย
ครับพี่อ๊อฟสวัสดีครับน้องไอซ์สาย
เอาชัวร์ดิ
ก็ห้าห้านะใช่ไหม
ครับพี่อ๊อฟสวัสดีครับน้องไอซ์ครับ
25 ว่าแล้ว
ครับ
บอกว่าห้า
ครับได้ไหมครับ
110,000นะ